สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมฟุตซอลหญิงไทย แพ้การดวลจุดโทษให้กับทีมญี่ปุ่นไป สอง ประตูต่อ สาม หลังจากที่เสมอในเวลา สาม ประตูต่อ สาม ในการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศจีน ในเกมนี้เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งของทีมชาติไทยและทีมชาติญี่ปุ่น ที่เคยเจอกันมาแล้วในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งในตอนนั้นทีมหญิงไทยทำได้ดีชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งในเกมนี้ญี่ปุ่นมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้น พวกเขาสามารถขึ้นนำทีมไทยไปก่อนถึงสองครั้ง แต่ทีมชาติไทยก็เล่นด้วยสมาธิที่ดี ตีเสมอกลับคืนมาได้ทั้งสองครั้งเช่นเดียวกัน เป็น สอง ประตูต่อสอง ทำให้ต้องมีการต่อเวลาพิเศษ ซึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งแรก ทีมชาติไทยสามารถยิงประตูขึ้นนำก่อนเป็นครั้งแรก ก่อนที่ทีมชาติญี่ปุ่นจะกลับมาตีเสมอเป็น สาม ประตูต่อสาม จากนั้นทำอะไรกันไม่ได้ ต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษ และเป็นทางทีมชาติญี่ปุ่น แม่นยำกว่า เอาชนะไปได้ คว้าแชมป์เอเชียในปีนี้ไปครอง เรามาฟังกันว่าชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อการแข่งขันในเกมนี้ว่า มันสมกับเป็นรอบชิงชนะเลิศเลยในเกมนี้ ระดับของทั้งสองทีมนั้นแข็งแกร่งมาก มันจึงเป็นเรื่องยากในการตัดสินผลแพ้ชนะในเวลา ยินดีกับทีมญี่ปุ่นด้วยที่คว้าแชมป์ในปีนี้จากมาเลเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เกมรุกของทีมชาติญี่ปุ่นนั้นดุดันมาก ส่วนเกมรับของทีมชาติไทยก็ดีด้วยเช่นเดียวกัน แถมมีจุดเด่นในลูกตั้งเตะอีกด้วย การตัดสินแชมป์ในปีนี้มันลากยาวไปถึงการดวลจุดโทษ มันสนุกมากสำหรับฉันจากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในเกมนี้มีหนึ่งสิ่งที่ฉันได้เห็น คือทีมชาติไทยมีความฟิตของร่างกายที่ยอดเยี่ยม พวกเขาวิ่งได้ตลอดทั้งเกม โดยไม่มีอาการเหนื่อยล้า ต้องชื่นชมการฝึกซ้อมของพวกเขาที่มันต้องมีวินัยมากๆแน่นอน จากเวียดนาม มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยทำดีมากแล้วในเกมนี้ ถึงอย่างไรก็ตามทีมชาติไทยก็คือเบอร์หนึ่งของอาเซียน ขอให้มุ่งมั่นต่อไปในรายการฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกที่จะถึงนี้จากมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีของรายการนี้ และเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีกันมากๆ ฉันยอมรับเลยว่าทั้งสองทีมไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก และการดวลจุดโทษมันเหมาะสมสำหรับคู่ชิงในรายการนี้จากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งกับญี่ปุ่นด้วย ญี่ปุ่นคือเบอร์หนึ่งของเอเชีย อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งมันก็แค่ตัวเลขที่หลอกลวงกันได้ แต่ฟอร์มการเล่นของญี่ปุ่นต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อต้องเจอรถบัสจากประเทศไทย จากกัมพูชา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถึงทีมชาติไทยจะแพ้ แต่มันก็แพ้ในการดวลจุดโทษ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากสำหรับเรื่องนี้ แต่ฉันต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งมาก ขอให้โชคดีกับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติญี่ปุ่นด้วย นี่แหละคือคำตอบอย่างไม่ต้องสงสัย ว่าทีมชาติญี่ปุ่นคือเบอร์หนึ่งของเอเชีย ส่วนทีมชาติไทยนั้นไม่มีรางวัลอะไรสำหรับทีมที่แพ้จากเวียดนามสำหรับตัวแอดนะครับมองต่างกับความคิดเห็นนี้ ว่าทีมชาติไทยมีรางวัลคือตั๋วไปฟุตซอลชิงแชมป์โลก ส่วนเวียดนามต่างหากที่ไม่มีอะไร ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันเป็นเกมที่ดีมากสำหรับฉัน เป็นการต่อสู้ของนักกีฬาอย่างแท้จริง ไม่เป็นไรนะสาวไทย พวกคุณแค่โชคร้ายเท่านั้น เพราะทำมันเต็มที่แล้วจากอินโดนีเซีย มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ถึงจะแพ้ในเกมนี้ แต่ทีมชาติไทยก็ได้ตั๋วไปรายการชิงแชมป์โลก พวกเราชาวฟิลิปปินส์ยังต้องแสดงความยินดีต่อทีมชาติไทยอยู่ และเกมนี้มันก็เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงเกมที่พ่ายแพ้ของทีมชาติไทยตรงนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายของทีมชาติไทย พวกเขาเคยเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา แต่ในเกมนี้มันเป็นเกมที่ยาวนาน ซึ่งต้องดวลกันถึงจุดโทษ และทีมชาติญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าในเรื่องนี้จากเมียนมา มาต่อกันที่ชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ไม่เป็นไรนะสาวไทย พวกคุณทำดีที่สุดแล้วในเกมนี้ ทีมชาติญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากในระดับเอเชีย ซึ่งทุกคนนั้นรู้ดี ถึงยังไงทั้งสองทีมก็ได้ตั๋วไปรายการฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก ทุกอย่างมันยอดเยี่ยมมากแล้ว จากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงการคว้าแชมป์ของทีมชาติญี่ปุ่นในรายการนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมชาติญี่ปุ่นด้วย ทีมชาติเวียดนามแค่แพ้ต่อทีมชาติญี่ปุ่นเพียงทีมเดียวในรายการนี้ ซึ่งพวกเขาก็ได้เป็นแชมป์แล้ว มันจึงทำให้เวียดนามไม่เสียใจมากนักสำหรับเรื่องนี้จากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า น่าเสียดายแทนทีมชาติไทย พวกเขาสามารถทำประตูขึ้นนำไปก่อน สอง ประตูต่อ สาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ซึ่งถ้าพวกเขายื้อมันไว้จนหมดเวลา ก็จะสามารถคว้าแชมป์ไปได้ในเกมนี้ มันอีกนิดเดียวแล้วจริงๆ จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมชาติญี่ปุ่นด้วย ในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ ส่วนทีมชาติไทยก็ทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน และฉันก็ชอบวิธีการเล่นของทีมชาติไทยในเกมนี้มากด้วย พวกเขาวิ่งได้ตลอดทั้งเกมโดยไม่มีอาการเหนื่อยเลย มันน่าทึ่งมากจากลาว ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ระดับของทีมชาติไทยนั้นสูงมาก พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าไปสู่ระดับโลกต่อไป หวังว่าพวกคุณจะทำผลงานได้ดีในการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศฟิลิปปินส์จากสิงคโปร์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อประเทศไทยในเรื่องนี้ว่า ไม่ว่ากีฬาชนิดไหนๆ ฉันยังคงเห็นธงชาติไทยอยู่เสมอ พวกเขาสมกับเป็นพี่ใหญ่ในด้านกีฬาของอาเซียน ถึงแม้ว่าจะผิดหวังในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ แต่ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้แย่จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งในปัจจุบันของทีมชาติไทยตรงนี้ว่า ฟีฟ่าต้องทำการทบทวนใหม่สำหรับอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่ไม่ยุติธรรมแบบนี้ ทีมชาติไทยไม่ควรได้อันดับที่ห้าของโลก พวกเขาเป็นรองทีมชาติญี่ปุ่น ทำไมถึงมีอันดับที่สูงขนาดนั้นจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมชาติญี่ปุ่นด้วย การคว้าแชมป์เอเชียในครั้งนี้ของญี่ปุ่น มันทำให้โลกดูสงบลงอย่างชัดเจน ฉันต้องขอบคุณญี่ปุ่นอีกครั้งจากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าพูดถึงการแข่งขันในเวลามีเพียงทีมชาติไทยทีมเดียวที่ไม่แพ้ใครในรายการนี้ พวกเขานั้นยังคงแข็งแกร่งสำหรับฉันจากฟิลิปปินส์ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียน โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยทำเต็มที่แล้ว พวกเขาแค่โชคร้ายเท่านั้น มันไม่มีอะไรจะต้องผิดหวัง ฉันเคารพทีมหญิงไทยชุดนี้มาก จากมาเลเซีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย แพ้การดวลจุดโทษกับทีมญี่ปุ่นไป สอง ประตูต่อ สาม หลังจากที่ทั้งสองทีมเสมอกันในเวลา สาม ประตูต่อ สาม ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศที่ประเทศจีน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ